เรียนท่านอาจารย์ท่านประมุขฉางเฉวียนบอกว่า บอกต้วนฉางเต๋อให้วางใจเถิดเสือดำตัวนั้นหนีออกไปจากหมู่บ้านเสี่ยวฉือไม่ได้หรอก ฮะนี่มัน จะให้วางจงวางใจได้อย่างไรไม่ได้มาเห็นกับตาตัวเองไม่รู้หรอก เป็นกลิ่นอายอสูรที่น่ากลัวมาก ดูเหมือนว่าหมิงเจียซางจะใช้สมบัติลับโบราณอะไรสักอย่าง ท่านพี่ตวนในบรรดาเหล่าประมุขทั้งหมดข้ารู้สึกมาตลอดว่าท่านนั้นแข็งแกร่งที่สุด ประมุขแห่งยินหยางผู้แข็งแกร่ง พวกเจ้าหมายความว่าอย่างไร หรือว่าท่านลองลองเข้าไปดูใกล้อีกนิดดูสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรพวกเราจะได้รับมือถูก หรือว่าหวานเฟิงเจ้านี่มันฉลาดแกมโกงเสียจริงๆ กลิ่นอายของหมิงเจียซางนั้นอยู่ด้านหน้านี้แล้ว หืม เฮ้ยล้นล้น เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมจู่ๆพลังของข้าถึงได้หายไป นั่นมัน นึกไม่ถึงเลยว่าหมิงเจียซางจะใช้ตนเองเป็นศูนย์กลางของอาณาเขตใช้เลือดเนื้อของตนเองเป็นเครื่องบูชายัน เมื่อคู่พลังของข้าหายไปในชั่วพริบตาต้องเป็นเพราะได้รับผลกระทบจากเจ้านั่นแน่นะ วิ่งเร็วเข้าพายุแปลกๆนี่มันมาจากไหนช่วยด้วย จะต้องหยุดอสูรร้ายตนนี้ให้ได้ เฮ้ย ขอเชิญท่านเทพโบราณเสือทมิฬประทับร่างข้าเย้ย แย่แล้วแย่แล้วดูเหมือนมันจะโกรธจริงๆเข้าให้แล้ว เฮ้ยอย่าเข้ามานะ ข้าได้ใช้ยุไข หนึ่งพันห้าร้อย ปีเพื่อเชิญท่านเทพเสือทมิฬเข้ามาประทับร่างถึงแม้ในมือเจ้าจะมีอุปกรณ์เซียนอยู่ก็จริงแต่ก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เฮ้ยคำรามเฮือห้องห้อง พลังคลื่นเสียงนึกว่าตัวเองเป็นเบจิต้าหรือไงฮะ เฮ้ยมีดข้า เฮ้ยตายซะ ย่อ เจ้านายระวัง
เจ้านายระวัง
สถานการณ์แบบนี้คงต้องทุ่มสุดตัวแล้ว คอยดูเถอะว่าข้าจะจัดการกับเจ้าได้ยังไง แล้วไปซะ ว่าแล้วเจ้านายต้องมีวิธีรับมือนะ อะไรกันเนาะสิ่งนี้ทำมาจากผงของสมุนไพรแมวชั้นดีอาวุธสังหารขั้นสูงสุดสำหรับสัตว์ตระกูลแมว โอ้โหนี่มันล่อตาล่อใจ ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้จะไปหลงกลได้ยังไงไม้ตกแมวที่ทั้งใหญ่ทั้งเย้ายวนใจไม่สนใจ หรอก คิดไม่ถึงว่าจะใช้ได้จริงๆ เสือก็คือแมวดีๆนี่เอง confirm เฮ้อคิดไปเองว่าจับจุดอ่อนของข้าได้แล้วหรือไงไม่รู้จักประมาณตน เฮ้ย เจ้าเสือน้อยคิดว่าตนเองเก่งมาจากไหนกันเชียว โถ่เว้ยนึกไม่ถึงเลยว่าข้าจะต้องแพ้แบบนี้ สมกับเป็นเจ้านายฉลาดหลักแหลมแถมยังหล่อบาดใจ โชคดีที่นายท่านลงมือด้วยตัวเองถ้าไม่อย่างนั้นคงจะรับมือกับเจ้าหมิงเจียซางนั่นไม่ไหวนะ ดูเหมือนจะต้องทำไม้ตกแมวอันใหม่ให้กับจิ้งจอกขาวตัวน้อยซะแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกัน แรงกดดันเมื่อกี้จู่ๆก็หายไปแล้ว ท่านพี่ตวน กินนายของอสูรแรงกล้านั้นของหมิงเจียซางสงบลงแล้ว หรือว่าจะไม่เป็นไรแล้ว ไม่ ภายในเขตแดนทวีปกลางในตอนนี้ ไม่มีผู้ใดสามารถเผชิญหน้าตรงๆ กับเทพโบราณเสือทมิฬได้ ถึงจะเป็นเจ้าแหลกข้าหากคิดจะจัดการคนเดียวก็มีแต่ต้องตายเท่านั้น ดูเหมือนว่าหมิงเจียซางจะชนะศึกแล้วสินะ ท่านหมายถึงตาแก่นั้นอาศัยวิชาอัญเชิญเทพต้องห้ามมาเมื่อครู่นี้ ทำการสังหารผู้คนและขโมยสมบัติได้สำเร็จได้รับภาพเจ้าแห่งอสูรไปแล้วอย่างนั้นเหรอ และที่กลิ่นอายของอสูรหายไป ก็เป็นเพราะว่าเขาเก็บกลิ่นอายกลับคืน และกำลังทำการเตรียมตัวเพื่อออกไปจากที่นี่ ถูกต้องต้องรีบจับเขาให้เร็วที่สุดอย่าให้หลุดไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้นทวีปกลางจะตกอยู่ในอันตราย สมนำหน้ารู้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของเจ้านายแล้วใช่ไหม เสือในโลกเซียนไม่นับว่าเป็นสัตว์สงวนใช่ไหม เอาเธอยังไงก็ซ่อนไว้ก่อนก็แล้วกัน ป้องกันคนอื่นมาเจอเขา อือเข้ามาเข้ามา นี่คือหมิงเจียซางงั้นเหรอ เขาตายแล้ว ใช่แล้วเจ้านายแทบจะไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำก็จัดการกับตาแก่นี่ได้แล้ว วางทิ้งไว้แบบนี้ก็แอบเสียดายอยู่นะจะเอาไปทำเนื้อตากแห้งดีละหรือทำซุปเสือดีนะ นึกไม่ถึงเลยว่าบนโลกใบนี้จะมีคนแบบนี้อยู่จริงๆ โชคดีที่ข้าห้ามผู้โสไว้ได้ทัน ถ้าไม่อย่างนั้นเกรงว่าวันนี้จะได้กลายเป็นแบบตาแก่นี่แน่ๆ เจ้าจิ้งจอกขาวตัวน้อย ยังเจ็บแผลอยู่หรือเปล่า ความสามารถของมนุษย์ผู้นี้เกินการฝึกตนของคนอื่นๆที่ข้าเคยพบเจอมาก่อน ถึงขั้นท่านผู้โสก็ยังไม่ได้หนึ่งในสิบของเขา ต้นขาที่แข็งแกร่งและทรงพลังเช่นนี้ข้าจะเกาะไว้ให้แน่นเลย เฮ้ น่ารักเสเหลือเกิน ตอนนี้ข้าเข้าใจถึงความรู้สึกของความน่ารักแล้ว หลังจากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลำดับที่สองของข้า สัตว์เลี้ยง ผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นนี้กลับยอมที่จะเลี้ยงข้าไว้และรักข้า ท่านผู้โสขออภัยด้วย แผนการนั้นยิ่งใหญ่ในอนาคตนั้นทำให้เผาศูนย์กลับมายิ่งใหญ่อะไรนั้น ก็ไม่สามารถเทียบกับความรู้สึกที่เจ้านายมีให้ข้าได้ สมกับเป็นเจ้านาย แป๊บเดียวก็ใช้เสน่ห์ในตัวพิชิตองค์หญิงสิบสามได้สำเร็จแล้ว